สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่ให้ความสนใจในคอร์สของเรานะครับ สำหรับท่านที่ยังสงสัยอยู่ผมก็เลย ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นคลิป แนะนำ ว่าคอร์สเราคืออะไรเริ่มต้นจากตรงไหน เบื้องต้นเลยเนี่ย ทุกท่านสามารถเข้าไปดูที่เว็บนะครับชื่อ dindidi.com ตรงนี้ครับ นะครับ กดในเว็บนี้เข้ามา ในนี้จะมีข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของ ธุรกิจค้าปลีกแล้วก็ศูนย์การค้าอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ หลายๆท่าน กดเข้ามาแล้วอ่านก็อาจจะได้ทิปได้ความรู้ต่างๆไป โดยที่อาจจะไม่จำเป็นต้องมาเรียนกับผมก็ได้นะครับ ผมก็พยายามที่จะอัปเดตข้อมูลไปเรื่อยๆแต่ช่วงนี้ผมจะค่อนข้างยุ่งก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตข้อมูลเท่าที่ควร พอคลิกเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมาที่หน้านี้หน้าแรกเลยนะครับหลักๆของหน้านี้ก็จะเป็นการอธิบาย เรื่องคอร์สที่ใหญ่ที่สุด นะครับนั่นคือคอร์สของ Community Mall Growth Secret นะครับ เป็นคอร์สออกใหม่ที่ ถือว่าเป็นคอร์สที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็จะมาหน้านี้ นะครับว่ามันเป็นอะไรอย่างไรก็ท่านสามารถศึกษาจากตรงนี้ได้ ระดับหนึ่ง ผมก็จะเขียนไว้ค่อนข้างละเอียด เผื่อท่านไม่รู้ก็คือผมก็จะทำเป็น pop-up ไว้ตรงนี้ว่าข้อมูลที่เป็นบทความทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นะครับหรือคลิกตรงนี้ก็ได้ครับ เหมือนกันสมมติคลิกตรงนี้มาปุ๊บมันก็จะมาที่ลิงก์บทความทั้งหมดตรงนี้ ลองดูนะครับ นะฮะ ตรงนี้ผมก็จะเขียน เป็นโพสต์ ในแต่ละบทความนะฮะอย่าทำ community mall ถ้าเกิดยังไม่ได้อ่าน นะครับ โอเคผลกระทบจาก exclusivity clause เป็นอย่างไรนะครับ Strip Mall คืออะไร คือพวกนี้ก็จะอยู่ ในคอร์สที่เราสอนหมดนะครับ Anchor Tenant คือใคร อันนี้ก็จะเป็นโพสต์ที่ถ้ามี information อะไรที่อัปเดตผมก็จะ โพสต์เข้ามาตรงนี้นะครับข้อมูลตรงนี้อาจจะเป็นข้อมูลที่ general นิดนึงอาจจะไม่ลึกถึง ขั้นที่อยู่ในคอร์สนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ในนี้ก็เหมือนกันก็คือ pop up ขึ้นมา จะบอกว่าเราสอนอะไรบ้าง นะครับคลิกตรงนี้ก็ได้หรือว่าคลิกตรงคอร์สตรงนี้ก็ได้ไม่ต่างกัน นะครับ ก็จะมาตรงนี้ ทั้งหมดเราก็จะมีอยู่3คอร์ส คอร์สแรกก็คือ Dindidi 01คอร์สนี้คือสร้างให้หลายท่าน มีรายได้ขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะครับมี Passive Income เข้ามา6 ปี 12 ปีเริ่มแล้วนะครับ หลายท่านที่เรียนไปก็สอบถามผมมาตลอดนะครับก็ช่วยๆไกลไปก็ถือว่า เดินหน้าได้แล้วนะครับมี Passive Income เข้ามาเดือนละ 30,000 60,000 กันละนะครับต่อไปก็คือเป็นคอร์สที่2คือคอร์ส Dindidi 02คอร์สนี้ก็จะต่อเนื่องจากคอร์สแรก คอร์สแรกจะเน้นเรื่องของการเอาตึกของคนอื่นที่มีอยู่แล้ว นะครับมาให้แบรนด์เช่า คอร์สต่อไปก็คือสเกลจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็คือว่า ถ้าเป็นที่ดินเปล่าล่ะ จะทำอย่างไรดี ผมก็ทำเป็นคอร์สที่2ขึ้นมานะครับ อาจจะมีโครงสร้างเล็กน้อย ให้แก่แบรนด์มาเช่าสักแบรนด์2แบรนด์หรือว่า3แบรนด์ก็จะเรียกว่าเป็น strip mall คอร์สสุดท้ายก็จะเป็นคอร์สที่ใหญ่สุดก็คือ Community Mall Growth Secret ตรงนี้ จะเป็นการอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นเลย ของการทำคอมมู นะครับ ราคาก็ตรงนี้ฮะเราก็จะบอกว่าตรงนี้ชัดๆเลยไม่มีการแฝงอะไร คนที่เรียนคอร์สนี้ จะได้เรียน2คอร์สก่อนหน้านี้ฟรี นะครับ โอเค หรือเพื่อความรวดเร็วผมก็ทำเป็นแชทบอทไว้ตรงนี้นะครับ สอบถามได้ นะครับว่า เดี๋ยวแชทบอทก็จะตอบอันนี้จะเป็นแชทบอทที่เอาไว้ ตอบคำถามแบบง่ายๆนะฮะ ถ้าถามแบบนี้เขาก็อาจจะตอบไม่ได้ นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ผมกำลัง train เขาอยู่เนี่ย มันยัง มี เขายังมีความรู้ที่จำกัดอยู่เห็นไหมฮะ ก็ถ้าถามถูกเขาก็จะตอบถ้าถามไม่ถูกเขาก็จะตอบไม่ได้นะครับเขาจะบอกอย่างนี้ขอโทษด้วยอะไรประมาณนี้ นะครับ โอเค นี่เป็นแชทบอทนะครับก็ บทความทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับลองอ่านดูบางท่านอ่านแล้วเสร็จ get ได้ไอเดียก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้นะครับ ส่วน ผู้สอนเป็นใครก็กดตรงนี้ครับพอจิตวิธีตรงนี้ นะครับก็จะบอกตัวตนว่าผู้สอนพอจิตเมธีเป็นใครอะไรยังไง นะครับ โอเค อันนี้คือการแนะนำเบื้องต้นก่อนว่า คอร์สของเราเป็นอย่างไรเนี่ย หน้าหลักเสร็จแล้วปุ๊บก็ Community Mall ต่อไปก็ strip mall อยู่ตรงนี้ ก็กดไปก็จะเป็นการอธิบาย strip mall ต่างกันยังไง อันนี้คือ DD01 นะครับ ข้อ01ข้อ02แล้วก็ข้อ03ใหญ่สุดเรียงลงมากลางและก็เล็กสุด แล้วก็รวมคอร์สตรงนี้นะครับ โอเคผมอธิบายเรื่องของเว็บไซต์เสร็จสรรพแล้วอันนี้คือ เบื้องต้นนะครับหลังจากนั้น ก็จะอธิบายต่อ ในเนื้อหานะครับว่าผมจะทำคอร์สแล้วก็เอาไปใส่ไว้ใน Facebook Group ซึ่งเป็นกลุ่มปิด นะครับคอร์สแรกก็คือคอร์สนี้นะครับ Dindidi Commercial and Real Estate Academy นะครับ อย่างที่บอกเข้ามา ดีที่สุดก็คือกดตรงคำว่า Guide ตรงนี้ นะครับถ้าเป็นเมนูภาษาไทยก็อาจจะเป็นเขียนว่าคู่มือ นะครับ ตรงนี้พอกดคำว่าคู่มือหรือว่าไกด์ตรงนี้ปุ๊บ มันจะง่ายเลย นะครับ จะแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นเลย คอร์สแรกคืออะไร EP 1คืออะไรแนะนำตัวผู้สอนเหมาะกับใครบ้าง mindset อย่างไรนะครับ อันนี้คือคอร์สแรกนะครับคอร์สเริ่มต้นที่ได้สอนไปแล้ว นะครับส่วน2คอร์สหลังนั้น เรากำลังจะเปิดตัวนะครับยังไม่ได้เปิดตัวตอนนี้นะครับ โอเคแล้วก็เปลี่ยนไปสำรวจตลาด นะครับ เอกสารต่างๆนะฮะมี เป็นคลิปหมดนะครับตรงนี้ เป็นคลิปหมด ตัวอย่างนะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับ
การเดินตลาด และต่างๆ เช่นหน้าโรงพยาบาล แต่ไหนเราเห็นแล้วว่าเซเว่นอีเลฟเว่นและโลตัสโกเฟรช เพราะนี่คือข้อมูลที่เป็นวัตถุดิบที่เราเก็บออก
โอเค กระทำ farming นะครับยังไงบ้าง
มีอยู่หลายโซน วิเคราะห์ดูตามที่ได้อธิบายก่อนหน้านี้ โดยวิเคราะห์ทั้งบนดินและบนฟ้านั่นคือ ดูแคทเมนต์หรือกระดานจุดตัว ไปคือวัสันแบรนด์นี้ต้องการพื้นที่สอง
โอเค คอร์สแรกจะเป็นคอร์สที่ผมใช้เสียงของ AI นะครับซึ่งมันก็จะชัดแต่ว่ามันจะไม่สามารถอธิบายได้ดัง ที่ผมต้องการเท่าไหร่ นะครับ ข้อที่2ผมก็เลยจะเปลี่ยนเป็นเสียงจริง นะครับเยอะมากรายละเอียดต่างๆที่ผมสอนไว้ นะครับ มีทำเลแนะนำ ตรงไหนบ้างที่น่าทำ เอกสารที่เกี่ยวข้องนะฮะเห็นไหมฮะ เยอะมาก นะครับ อันนี้คือผมเปิดจาก ในคอร์สเลยนะครับ อยากจะแสดงให้เห็นว่ามีตัวตนจริงๆนะครับ ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อไปหลอก นะครับโอเค แบรนด์ที่จะต้องโฟกัสมีแบรนด์อะไรบ้าง นะครับทำเลตรงไหนบ้างที่เรียกว่าเป็นทำเลทอง นะครับเอกสารที่นำเสนอ นะฮะ การใช้ Google นะครับทำเลต่างๆโอเค อันนี้คือคอร์สแรกนะครับ คอร์สแรก ต่อไปมาดูคอร์สที่2บ้าง คอร์สก่อนหน้านี้เป็นคอร์สที่เกี่ยวกับเรื่องของการนำเอาอาคารของผู้อื่น มาให้แบรนด์เช่าช่วง นะครับ แต่คอร์สที่2คอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่ ตอนนี้เนี่ยแบรนด์ ต้องการเช่าพื้นที่เปล่าด้วย ไม่ใช่เฉพาะแค่ตึก เพราะแบรนด์ที่มันใหญ่เนี่ย เพราะแบรนด์ขนาดใหญ่ ตึกแค่ 2-3 ห้องไม่พอละ นะครับเขาจำเป็นต้องใช้ขนาดพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น อย่างเช่น CJ อย่างเช่นดูโฮมอย่างเช่น Mr. DIY อะไรทั้งหลายเหล่านี้นะครับดังนั้นก็เลยมาเป็น ที่มาของคอร์สที่เป็นเรื่องของที่ดิน นะครับมีอะไรบ้าง นะครับ คอร์สนี้จะแบ่งเป็น2ส่วนส่วนที่1คือเป็นที่ดินเลย นะครับโอกาสแบรนด์ที่แนะนำนะครับ กฎระเบียบนะครับทำเลต่างๆยกตัวอย่าง นะครับ โอเค
เป็นความใหญ่
จะเห็นว่าเสียงจะเป็นไม่ใช่เสียง AI แล้วฮะเป็นเสียงผมโดยตรง
แล้วก็มี
นะ
อันนี้คือตุ๊กตาก่อน ผมตีซะว่าเป็น CJ นะครับ จากนั้นตอนนี้ตัวนี้เราจะต้องเอาไปที่หมด เรามองอีกโมเดลหนึ่ง
นะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างในการวางผังวาง layout นะครับ เราต้องวางอย่างชาญฉลาดด้วย ไม่ใช่อะไรก็ได้ เมื่อกี้เป็นทำเลที่อยู่ในขอบเมืองนะครับ ใจกลางเมืองของแต่ละจังหวัดเนี่ยผมไม่มองละเพราะว่าตรงนั้นถือว่าเป็นตลาดเก่าละ ผมจะมองที่ขอบเมืองที่เป็นชุมชนใหม่ นะครับ ตรงนี้จะมีความคึกคักกว่า นะแล้วก็จะเป็นทำเลที่เป็นทำเลระดับอำเภอนะครับ นะเดี๋ยวตัวอย่างให้ ที่เป็นต้น นะครับ การเจรจา มีเทคนิคในการเจรจาผมจะสอนหมดนะครับ เอกสารที่เกี่ยวข้อง นะครับ Presentation ต้องทำยังไงบ้าง
อันนั้นเป็น benefit ของเขาเลย
เห็นไหมครับผมก็จะสอน
นะครับ ก็ใส่ไฮไลท์เข้าไป อาจจะมากกว่านี้อันนี้ผม มันแค่ อาจจะ20อันนี้
โอเค
หน้าที่4
คือไม่ต้องเยอะๆการนำเสนอแบรนด์เราต้องมีเทคนิค เราต้องมีเทคนิคในการนำเสนอนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเอกสารเชิงบรรยายเหมือนรายงานอย่างนี้เขาไม่อ่านทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของที่ดินใน episode ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ นะฮะ strip mall ละ ก็เป็นการอธิบายว่า strip mall คืออะไร concept ของ strip mall คืออะไร นะครับยกตัวอย่าง นะครับว่ายังไงบ้าง ก็เหมือนเดิมครับผมจะยกตัวอย่างให้เพราะมันจะเห็นภาพที่มันชัดขึ้นนะครับ มันดีกว่าการ พาไปดูหน้างานเสร็จแล้วไม่เห็นภาพใหญ่ อย่างนี้ไปโดนผมก็พยายามที่จะ ทำออกมาในรูปแบบนี้ ให้เยอะ นะครับแล้วก็จะทำคลิปเสริมอยู่ตลอดนะครับ
ตรงนี้ก็เช่นกันครับแทบจะเป็นไปได้แทบจะทุกการทำโปรโมชั่นและ เรามีพื้นที่โปรโมชั่นให้ เซลล์ไม่มาในอำเภอรู้ว่าแบรนด์ต้องการอะไร
โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ location ก็สอนวิเคราะห์ location แบบไหนนะครับ ตัวอย่าง นะครับก็เป็นสองส่วนนะครับ strip mall นี้คอร์สที่สองก็จะมีสองส่วนส่วนที่เป็นที่ดินอย่างเดียวแล้วก็ strip mall ก็คือว่าเป็นที่ดิน แต่ว่าสร้างเพิ่มเติมให้อีกนิดนึง ไม่ถึงขั้นเป็น commu ส่วนที่ดินแล้วก็ส่วนของ strip mall ก็อาจจะมีบางส่วนที่ แทบจะ ทับซ้อนกันอยู่ในนี้ผมก็ถือว่าเป็นคอร์สเดียวกัน นะครับ เทคนิคในการเจรจาเราต้องรู้ว่าเราเจรจากับใคร อย่างไร สัญญาควรจะเป็นสัญญาแบบไหน เอกสารที่ต้องใช้ เราควรต้องสร้างอย่างไร เราจะเอาแบรนด์ไหนมาจ่ายค่าเช่าที่ดิน outbound หรือว่า inbound direction นะครับ
จะเอามาเป็นตัวอย่าง
ทำเลที่ควรจะ consider นะครับ
ทำการวิเคราะห์ location
เราก็จะมีการยกตัวอย่างให้ดู นะ
ตรงนี้
พอได้ทำเลมาปุ๊บทำอย่างไร
มิสเตอร์บีวัก็เดือนละประมาณ200,000
นะฮะ
ตรงนี้เป็นอเมซอน
ผมก็จะมีเพิ่มให้ตลอดนะครับ ผมอยาก make sure ว่าทุกคนเรียนแล้วเอาไปใช้งานได้จริงๆ แล้วก็รู้ทัน 18 คลิป ทั้งหมดรวมกันในคอร์สที่2คอร์สนี้ ราคา 5,000 นะครับ แล้วก็ คอร์สนี้ก็จะได้สิทธิ์ เรียนฟรีในคอร์สแรกด้วย ต่อไปใหญ่สุดเป็นคอร์สสุดท้ายที่ผมจะทำละก็คือ Community Mall Growth Secrets ซึ่ง มันจะเป็นการเปิดเผย ความลับ เปิดเผย ยุทธศาสตร์บางสิ่งบางอย่างที่คนนอกจะ ไม่รู้ นะครับหรือว่ารู้น้อย สิ่งที่ผมจะสอนในนี้คือ สอนให้เดินอย่างถูกวิธีแล้วก็เดินอย่างถูกทาง อย่าให้ใครจูงจมูก นะครับดังนั้น การที่ท่านเป็นผู้ประกอบการและอยากทำคอมมูเนี่ย ท่านต้องรู้บ้าง ต้องรู้ระดับหนึ่ง ตรงนี้ก็จะให้ท่านทั้งหมดเลยความรู้ต่างๆก็จะแบ่งเป็นสองส่วน นะครับ คือจัดเต็มเหมือนเดิมส่วนที่หนึ่งก็คือว่า Modern Market เป็นตลาดสมัยใหม่ นะครับ ผมสอนแบบข้ามเวลาเลยนะฮะก็คือเทรนด์ที่ กำลังจะมาและไปอีกนานก็คือว่าตรงนี้ Modern Market สอนหมดเลยเห็นไหมฮะเราทำยังไงบ้าง นะครับ คืออะไร เราทำยังไงการวางผังการวาง layout ทำยังไงบ้างยกตัวอย่างสักอันหนึ่ง นะครับโอเค ตรงนี้ก็ได้ จากเห็นไหมผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยได้ที่มาแปลงหนึ่งทำไงบ้าง
ตลาดนัดเริ่มปิด ตรงนี้ โต๊ะ เอาเป็นที่จอดรถก็ได้ หรือว่าเป็น street mall ดี ถ้าท่านวางแผนให้ดีตั้งแต่ต้น ท่านจะเห็นว่าผมได้มีการวาง พื้นที่เผื่อไว้สำหรับบ้านเราเราจะเอาแบรนด์ไว้ตรงไหน
เห็นไหมครับ อันนี้ เป็นบทเรียนที่ผมยกตัวอย่างให้ดูว่าการวางแบรนด์ไว้ตรงไหนบ้างในแต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยมันเป็นศาสตร์และศิลป์ มันเป็นยุทธศาสตร์ในการเจรจาต่อรองด้วย เป็นยุทธศาสตร์ที่จะไม่ทำให้เราเสียเปรียบ เราจะไม่ถูกใคร มาเจรจาต่อรองแบบเอารัดเอาเปรียบเรา นะครับ คงเข้าใจความหมายที่ผมต้องการจะสื่อนะครับ โอเค อันนี้ก็การวางผัง นะครับผมก็อาจจะมีตัวอย่าง ที่เป็นเคสจริงๆแต่ว่าอาจจะขอปิดบังว่า เป็นของที่ไหนที่ไหนนะฮะมันดูไม่เหมาะสม นะครับ case study ก็ผมก็มีให้เยอะเลยนะครับ อันนี้ควรอันไหนควรอันไหนไม่ควร นะครับ ควรต้องทำอย่างไรบ้าง นะครับ
เซิร์ฟลูกค้าตั้งแต่กลางวัน ไปจนกระทั่งถึงตอนเย็นความที่มันมีกิมมิคหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบโอกาสที่มันจะเกิด มันมีสูงอยู่แล้ว นะครับอันนี้คือยุทธศาสตร์ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังว่า
นะครับ โอเค เนี่ยการวิเคราะห์ธุรกิจโคตรสำคัญเลยสำคัญมากนะครับว่า ธุรกิจเรา
มีไหม
นะครับมีอะไรบ้างที่ต้องแข่งเราต้องแข่งกับใครบ้าง
ตรงนี้เป็นการประเมินกำลังซื้อของ Catchment
นะครับประชากรเป็นใคร นะครับ Key Success Factor คืออะไร นะครับ นะฮะ ที่ปรึกษาโครงการอันนี้โคตรสำคัญเลย นะครับอันนี้สำคัญที่สุดด้วย นะครับว่าใช้ถูกคนไหม นะครับ ใช้ผิด ก็ พาเดินผิดทางนี้เดินกลับยากที่สุดนะครับเพราะว่า ธุรกิจ คอมมูนิตี้มอลล์ เนี่ย นอกจากทำเลแล้ว นะครับความเชื่อมั่นหรือเครดิต สำคัญมาก ถ้าคุณ fail ตั้งแต่วันแรก ชื่อเสียงของคุณจะกระจายไปทั้งตลาด และทั้งตลาดเนี่ยก็มีอยู่แค่ไม่กี่แบรนด์เอง นะครับถึงกันหมด นะครับดังนั้นพลาดตั้งแต่วันแรกเนี่ยแก้ไขยากที่สุด มาเรียนตรงนี้เสร็จท่านจะรู้ว่าท่านต้องไม่พลาด ตั้งแต่วันแรกในการทำงานในการเริ่มต้นโครงการนะครับ การวางผัง layout จะต้องทำยังไงบ้างมันก็จะสอนตรงนี้หมดนะครับ
มันควรจะออกมา
อย่าทำอะไรให้มัน
ทำ
เวอร์จนเกินควรอย่างนี้เป็นต้น
ตาทั่ว
โอเค mock up ก็เหมือนเดิมฮะเราก็จะมี mock up ให้
นึกออกไหมครับเราเดิน
ว่า
มันจะแตกต่างนะครับและอธิบายไปในนั้นเลยว่า
ละเอียดยิบเลย นะครับ Anchor Tenant เป็นใคร Mini Anchor เป็นใคร นี่ก็เหมือนเดิมฮะก็จะสอนวาง layout เหมือนเดิม มันจะมีเทคนิคเยอะในการวาง layout
แบรนด์จะมาตองตรงนี้อย่างสม่ำเสมอ
ไหมฮะสุดท้ายมา
นั่นหมายถึงว่าเราให้ความใส่ใจกับผู้เช่าในโครงการเรา เราได้ให้ความใส่ใจกับ ลูกค้าที่อยู่ใน
ถ้าเราเรียนตรงนี้
โซน
consult ก็จะมาหลอกเราไม่ได้ เพราะว่าเรารู้ concept นะครับเรารู้ว่าอะไรอยู่เบื้องหลัง สำหรับ Community Mall เนี่ยทั้งหมด 21 คลิปไม่จบตรงนี้นะครับผมจะทำเสริมเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเรียนแล้ว นำไปใช้ได้จริงๆแล้วก็อยากจะทำเป็นตัวอย่างให้หลายๆเคสเพราะว่าผมเห็นมาเยอะ ผมก็เลยเอาจากตรงนั้นตรงนี้จุดที่มันดีเนี่ยผมก็จะเอามาใส่ตรงนี้มาอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ อย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่แรกว่า คอร์สนี้เป็นคอร์สใหญ่สุดนะครับ Community Mall Growth Secret ก็คือ Dindidi 03 เรียนคอร์สนี้ก็จะได้ สิทธิ์ในการเรียน2คอร์สนี้ฟรีอยู่แล้ว นะครับ ก็ฝากไว้ครับลองศึกษาดูถ้าสนใจก็ ติดต่อมาไลน์มาคุยกัน ตามไลน์แอดที่ผมให้ไว้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ